เคยเห็นไหมครับ หลักสูตรของมหาวิทยาลัยที่แบบพลิกโฉมตัวเองใหม่หมดเลย จากที่เคยเน้นเรื่องนึงแบบสุดๆ ไปเลยนะ แล้วจู่ๆก็เปลี่ยนไปอีกทาง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น แล้วหลักสูตรใหม่เนี่ยมันจะมาสร้างอนาคตของวงการสุขภาพได้ยังไงกันแน่ นี่แหละครับ หัวใจของการเปลี่ยนแปลงเลย จากชื่อที่เจาะจงมากๆอย่าง กัญชาเวชศาสตร์ คือโฟกัสพืชชนิดเดียวเลยนะ กลายมาเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์และนวัตกรรมสมุนไพร โอ้โห มันเปิดกว้างขึ้นเยอะมาก นี่มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนป้ายชื่อนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิสัยทัศน์ เปลี่ยนมุมมองทั้งหมดเลย คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วทำไมล่ะ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ต้องเปลี่ยนกันขนาดใหญ่ขนาดนี้ เอาละครับ เราไปหาคำตอบกันใน part แรกเลย โอเคครับ มาถึงเหตุผลข้อแรก และผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ คือหลักสูตรนี้เขาไม่ได้คิดกันเองในห้องประชุมครับ แต่เขาสร้างมันขึ้นมาจากความต้องการจริง ๆ ของโลกข้างนอก โลกของการทำงานเลย นี่คือการออกแบบที่เรียกว่า ฟังเสียงจากตลาดแรงงานแบบเต็มๆ คือการปรับหลักสูตรครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ก็นึกอยากจะเปลี่ยน ไม่ใช่เลย แต่มันเป็นผลมาจากการไปเก็บข้อมูล ไปรับฟังความคิดเห็นมาอย่างละเอียดเลยนะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า คนที่เรียนจบออกไปเนี่ย จะเป็นคนที่ตลาดงานต้องการจริง ๆ แล้วเขาไปคุยกับใครมาบ้าง โอ้โห ดูสิครับ ไม่ได้มีแค่นักวิชาการในมหาวิทยาลัยนะ แต่มีทั้งคนที่ต้องจ้างงานบัณฑิตจริง ๆ ทั้งภาครัฐ ทั้งบริษัทเอกชน มีเสียงสะท้อนจากรุ่นพี่อย่างศิษย์เก่าด้วย แล้วก็ยังดูไปถึงแผนยุทธศาสตร์ของประเทศอีก คือระดมสมองกันจากทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเลย นี่แหละครับ คือหลักประกันว่าหลักสูตรมันจะใช้ได้จริง ทีนี้มาดูเสียงจากภาคเอกชนกันบ้าง อันนี้น่าสนใจมากครับ เขาบอกชัดเลยว่า เดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องการแค่คนที่เก่งแต่ในตำรานะ แต่ต้องสื่อสารเป็นด้วย และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องทำชีวสารสนเทศ หรือ bioinformatics เป็นด้วย เอาง่ายๆก็คือการใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลชีวภาพขนาดใหญ่ ๆ เพื่อหาคำตอบใหม่ๆทางการแพทย์นั่นเองครับ ซึ่งทักษะนี้บอกเลยว่ากำลังเป็นที่ต้องการของตลาดสุดๆ ตัดภาพมาที่ฝั่งภาครัฐบ้าง เป้าหมายก็ชัดเจนไม่แพ้กันเลยครับ คือเขาอยากจะเปลี่ยนงานวิจัยที่อยู่บนหิ้งเนี่ย ให้มันกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายได้จริง มีมูลค่าในตลาดได้ พูดง่ายๆ คือ ผลักดันให้เกิดนวัตกรรมที่มันจับต้องได้จริง ไม่ใช่อยู่แค่ในกระดาษ และที่สำคัญสุดๆ เลยนะ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันมาได้ถูกจังหวะมากๆ เลยครับ เพราะมันไปสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติพอดีเป๊ะ ที่ตอนนี้กำลังผลักดันเรื่องอุตสาหกรรมเกษตรชีวภาพ กับการแพทย์แบบเต็มที่ มันก็เลยเหมือนกับว่าบัณฑิตที่จบจากหลักสูตรนี้ไปเนี่ย จะกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ประเทศกำลังต้องการเพื่อขับเคลื่อนไปข้างหน้าเลยละครับ เอาละครับ พอรู้เหตุผลเบื้องหลังกันแล้ว คราวนี้เรามาเจาะลึกกันที่ตัวพิมพ์เขียวใหม่กันบ้างดีกว่า ว่าไอ้ที่ว่าเปลี่ยนเนี่ย โครงสร้างข้างในมันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน จากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ คือเขาลดวิชาพื้นฐานทั่วไปลง แล้วไปเพิ่มน้ำหนักให้กับวิชาเฉพาะทางมากขึ้นไปอีก เป็น เก้าสิบ หน่วยกิต แปลง่ายๆก็คือ เวลาเรียนส่วนใหญ่จะถูกใช้ไปกับความรู้ที่มันจำเป็นกับอาชีพโดยตรงเลยทำให้คนที่เรียนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญที่ลึกและเข้มข้นขึ้นไปอีก ทีนี้พอมีการเพิ่มก็ต้องมีการปรับออกใช่ไหมครับ นี่คือตัวอย่างวิชาที่ถูกปรับออกไป จะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่จะโฟกัสที่เรื่องกัญชาเป็นหลัก ซึ่งการเอาออกเนี่ยไม่ได้แปลว่าเรื่องพวกนี้ไม่สำคัญนะครับ แต่มันคือการตัดสินใจในเชิงกลยุทธ์ เพื่อเปิดทาง เปิดพื้นที่กับวิชาใหม่ๆ ที่มันกว้างและตอบโจทย์อนาคตได้มากกว่า และนี่ครับ คือภาพของอนาคตที่เข้ามาแทนที่ โอ้โห ดูชื่อแต่ละวิชาสิครับ น่าตื่นเต้นมาก มีทั้งการเอา เอ ไอ มาใช้กับนวัตกรรมสมุนไพร มีวิชาที่สอนให้สร้างสตาร์ทอัพเป็นของตัวเอง ไหนจะเรื่องชีวสารสนเทศ หรือการใช้เทคโนโลยีวิเคราะห์ขั้นสูงอีก นี่มันคือการเตรียมคนให้พร้อมสำหรับโลกยุคใหม่ของจริงเลยครับ พอเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วบัณฑิตที่จบออกมาจากหลักสูตรโฉมใหม่นี้ล่ะ เขาจะเป็นคนแบบไหน แล้วจะมีเส้นทางอาชีพเป็นยังไงบ้าง จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเส้นทางอาชีพมันหลากหลายสุดๆ ไปเลย จะไปทำงานบริษัทเอกชนก็ได้ หรือจะไปทำงานภาครัฐก็ดี แต่ที่น่าจับตามองเลยคือส่วนนี้ครับ หนึ่งใน สี่ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถูกคาดหวังให้กลายเป็นผู้ประกอบการ คือไปสร้างธุรกิจของตัวเองเลย นี่มันคือหลักสูตรที่ไม่ได้สร้างแค่ลูกจ้างนะครับ แต่เขาตั้งใจจะสร้างเจ้าของกิจการด้วย บัณฑิตที่จบจากที่นี่จะถูกสร้างขึ้นมาบนเสาหลักสี่ต้นนี้ครับหนึ่งเลยคือต้องมีความรู้ที่เชี่ยวชาญจริงๆ สอง คือต้องมีทักษะปฏิบัติในห้องแลบที่ทำเป็น ไม่ใช่แค่รู้ทฤษฎี สาม คือต้องมีจรรยาบรรณวิชาชีพที่เชื่อถือได้ และเสาสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ ต้องสร้างนวัตกรรมเป็น และสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ด้วย ครบเครื่องเลยครับสำหรับคุณสมบัติของนักนวัตกรรมยุคใหม่ แล้วพอมีคุณสมบัติครบแบบนี้ อาชีพอะไรบ้างล่ะที่ทำได้ ลองดูตัวอย่างพวกนี้สิครับ โอ้โห เส้นทางมันเปิดกว้างมากๆเลยนะ ตั้งแต่เป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ นักวิจัยในบริษัทยา หรือจะไปทำงานในองค์กรภาครัฐอย่างอย.ก็ได้ หรือถ้าใจรักก็กระโดดไปเป็นผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีสุขภาพของตัวเองเลยก็ได้ นี่แหละครับ คือความยืดหยุ่นที่หลักสูตรนี้มอบให้ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาสรุปให้เห็นภาพชัดๆกันเลยว่า อะไรคือจุดเด่นที่ทำให้หลักสูตรนี้แตกต่าง และเป็นเหมือนกับประตู หรืออาจจะเป็นฐานปล่อยจรวด สู่อนาคตในสายงานนวัตกรรมสุขภาพ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ที่นี่ไม่เหมือนใคร ถ้าเราลองเทียบกับที่อื่นที่อาจจะเน้นการวิจัยแบบทั่วไป จะเห็นเลยครับว่าจุดแข็งของหลักสูตรนี้ คือการบูรณาการครับ คือการเอาวิทยาศาสตร์การแพทย์มารวมเข้ากับนวัตกรรมสมุนไพร และที่สำคัญคือมีเป้าหมายชัดเจนมากๆว่าจะสร้างผู้ประกอบการ คนที่สามารถเปลี่ยนงานวิจัยให้กลายเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้จริง ๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปจุดขายที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ก็คือการผสมผสานที่ทรงพลังของ สาม อย่างนี้แหละครับ หนึ่ง. คือวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่แข็งแกร่ง สอง. คือนวัตกรรมสมุนไพรที่ทันสมัย และ สาม. คือการฝึกฝนทักษะการเป็นผู้ประกอบการ ทั้งหมดนี้ออกแบบมาเพื่อสร้างผู้นำในอุตสาหกรรมสุขภาพยุคใหม่โดยเฉพาะเลย แต่เดี๋ยวก่อน ความรู้ในห้องเรียนอย่างเดียวยังไม่พอครับ หลักสูตรนี้เขายังสร้างสะพานเชื่อมตรงไปถึงโลกอุตสาหกรรมจริง ๆ ด้วย หมายความว่าไง หมายความว่าคนเรียนจะได้เรียนกับตัวจริงเสียงจริงจากบริษัทชั้นนำ ได้ทำโปรเจกต์ร่วมกับเขา และที่สำคัญคือได้สร้าง connection ไว้ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเลยด้วยซ้ำ และตัวเลขนี้คือเครื่องยืนยันที่ดีที่สุดเลยครับ สี่ร้อยห้าสิบ นี่คือจำนวนชั่วโมงขั้นต่ำ ย้ำว่าขั้นต่ำนะครับ ที่นักศึกษาทุกคนจะต้องไปฝึกงานในสถานประกอบการจริง ๆ ก่อนจะเรียนจบ ซึ่งประสบการณ์ตรงขนาดนี้เนี่ย หาที่ไหนได้ง่าย ๆ เลยนะครับ สรุปก็คือ หลักสูตรนี้มันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ใบปริญญาจริง ๆ ครับ มันคือฐานปล่อยจรวดดีๆ นี่เอง ที่พร้อมจะส่งบัณฑิต ให้พุ่งทะยานไปสู่วงการนวัตกรรมสุขภาพ ได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดตามกันก็คือ นวัตกรรมด้านสุขภาพชิ้นต่อไป ที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกของเรา แล้วใครจะรู้ล่ะครับว่า จุดเริ่มต้นของนวัตกรรมชิ้นนั้น อาจจะมาจากคนที่กำลังฟังเรื่องราวนี้อยู่ก็เป็นได้ นั่นแหละครับ คือคำถามที่น่าสนใจที่สุด